สวัสดีนะท่านผู้ชม ฝนตกหนักแบบนี้ปูนผมจะว่ายังไงเนาะนี่ โชคดีที่คลุมไว้อยู่แต่ว่า ตรงที่ผมอุดรู รอยแตกนะท่านผู้ชมนี่ จุดที่ผมอุดรูรอยแตกมันก็ น้ำเอาไปหมดแล้ว ส่วนปูนก็ยังอยู่นะทุกท่านปูนโอ้น้ำ โอ้ ระบายแทบไม่ทันเลยน้ำ ตรงนี้นะทุกท่านปูนผมก็เอา หลังคาคลุมไว้อยู่ ก็ถือว่ายังอยู่ดีอยู่ ดูน้ำนะทุกท่านมวลน้ำมหาศาล นะดูท่านผู้ชม โอ้โห น้ำมันไหลไม่ทันนะท่านผู้ชม ระบายไม่ทันนะพี่น้องเฮ้ย โอ้ฟ้าแลบ ผมใส่หมวดเครื่องบินแล้วนะ ดูฟ้านะทุกท่าน ฟ้าแลบแป๊บๆเลย ดูน้ำระบายไม่ทัน โอ้ ดูน้ำขังเลยพี่น้องเอ้ย ท่วมเลย ดู มันระบายไม่ทันนะพี่น้อง โอ้กบออกเฮ้ย ดูกบออกนะทุกท่าน กบออกเขียดออกนะ ตอนนี้น้ำระบายไม่ทันนะท่านผู้ชม ลองไปเร็วโน่หนูเร็วเร็วเร็วไปดูไปดูไปดูหนู มาอะไรไม่รู้มันบอกเชื่อหนู หนูออกไปตากฝนทำไมแล้ว ลองนู่นนู่นไปเร็วเร็วตรงโน้นนะไปเร็วไปเร็ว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 ไปดูไปดูโน่นโน่นโน่นหนูเร็ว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 วิ่งวิ่งวิ่งไปดูวิ่งไปดูไปดูโน่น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 ไปเร็ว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 ไปไปดู มันไม่เชื่อไอ้รอบนี้ <laughs> หลอกหมามันไม่เชื่อแล้ว มันเชื่อแค่ครั้งเดียว ทุกท่านก็น้ำท่วมนะ แจ้งข่าวนะท่านผู้ชมน้ำท่วมแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห ตกหนักจริงๆ ดูท่านผู้ชม ฝนตกหนัก ป่าโท ตรงนั้นระบายแทบไม่ทันแต่มันมีท่อน้ำอยู่ ตกหนักจริงๆพี่น้องเอ้ย ดูหมาสองตัวนี้ก็รักกันดี มวลน้ำมหาศาลทุกท่านท่วมหน้าบ้านผมไปแล้ว ปาดดูน้ำทุกคน ดูน้ำดูน้ำพี่น้อง แบบนี้เนี่ย น้ำเยอะแบบนี้เนี่ย ปลาน่าจะเยอะแน่นอนแน่นอนนะทุกท่าน นี่สักพักถ้าฝนหยุดตกเดี๋ยวผมจะลงไปเอาปลา นะ แต่ว่าตอนนี้ไปเอาไม่ได้มันฟ้าร้องอยู่ นะต้องรอให้ฝนหยุดก่อน โอเคครับทุกท่าน ก็ รอฝนหยุดนะ เดี๋ยวจะลงไปเอาปลา ฝากไว้ตอนนี้ สวัสดีครับ